ทุ่งนาต้นข้าวเอ็นไกวยกลูลมไปช่างเขียวขจี กล้าน้อยเด็กน้อยดีใจที่ได้ลุยในทุ่งทองของดี กว่าจะเป็นเม็ดข้าวกลุ่นหอมก็ต้องก้มค้อมบักไทยดำหวาน กว่าจะได้กินข้าวหนึ่งจานต้องผ่านการงานของคนชาวนา วันคืนผ่านเลยล่วงไป บางสิ่งเปลี่ยนไปไม่มา ยุคเฟื่องฟู
ผมนายท้ายศรีโพชัยเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำนาจังหวัดกาฬสินธุ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ปีสี่เก้าบ
อืม
ผมชนะเลิศของจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ทีหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เลยส่งไปกรุงเทพ
ครับ
เลยก็รองชนะเลิศอันดับที่สองของจังไอของกรุงเทพ ได้ที่สามเนาะ
เอาปีนี้ครับ
คือครับแต่ว่าปีนี้นั้นเป็นกลุ่มกลุ่มไอ้ข้าวหอมมะลิชุมชน
ครับ
บ้านหนองผือ
เอ่อเมล็ดก็คือเอาของของนาเราเนาะ
ครับของหน้าผมเลยครับ
ครับ
คัดเอง
อืม
ก็ละคัดเป็นเมล็ดเข้านี่ มีง่ายกันด้วย
อืม
การเขาจะอ้อนี่เนาะอ้อแล้ว ก่อนนำไปคัดนี่เนาะเข้ากับไปเลอะ ไปหน้าทุกมือนี่เขาต้องเบิ่งซะก่อนว่า โห้งเริ่มมันอ้อหรือมีอ้อหรือมันอ้องามหรือมีงามเขาก็ทิ่มไปอันซุ่มซุ่มที่มันเป็นมันเป็นข้าวป่นนะทิ่มตลอด เพราะว่าทุกปีนี่มันก็มีแน่นอนเลยมันนกหนูเอามาพัฒนาเฮามีดีที่สุดกับนกหนูคาบมามันก็อะไรล่นเซอร์มันจะเป็นข้าวหอมมันจะเป็นข้าวข้าวเหนียวก็ได้แล้วเธอก็เป็นข้าวดอผมก็เลยเลือกคันเลือกออกพ่อนี้ พ่อเกี่ยวปุ๊บนี่ผมเกี่ยวแล้วผมไม่เอารถเกี่ยวได้เฉพาะเอามือเกี่ยว ตาแดดสามแดด แล้วก็กู กูนี่ผมก็มาเลอะมัดอีกได้ เออมันมันเป็นฟอนนี่มันเลอะอีสอง สองตายายมาเลอะอีก้อนแล้วได้เป็นข้าวพันธุ์มีไหมผมเราไป เอารถเขาเกี่ยวแล้วตักเอาตักเอาเนี่ยผมก็ต้องเลอะอีกทีนึง เขาอันนี้อันนี้เมล็ดพันธุ์อันนี้นะ
อันนี้คือเฮ็ดทุกปีเป็นจังซี่ล่ะ
ทุกปีครับผมเฮ็ดทุกปีเลยเมล็ดพันธุ์นี่ผมต้องเริ่มทุกปีเลยเมล็ดพันธุ์เพราะว่าผมแล้วมีเสือเจอเพื่อผมไม่เอาน้ำเพื่อเลยนะผมเลือกเข้านี่มีสำคัญเนาะเราไปเอาปักพ่นนั้นพันธุ์นี้นี่มาบ้านนั้นมานี่เขาต้องเลือกทุกปีถ้าเลือกทุกปีนี่มันละงามแล้วก็ดีอีซ้ำ
แต่ว่าตั้งแต่แรกนี่ก็เอาเอ่อข้าวเจ้าหอมมะลินี่
เอามาจากเกษตรครับ
เอามาจากเกษตรก่อนเนาะ
ครับ เอามาจากเกษตร
และหลังจากนั้นบ่ซื้อเลย
ครับผมบ่ซื้อเลย
แล้วมีการเปลี่ยนพันธุ์ทุกสองปีคืออย่างเขาเจ้าบอก
ครับแต่ว่าบางที่นี่ผมละห้าปีบางสามปีอะไรเปลี่ยนอยู่เปลี่ยน
เปลี่ยนจากไสอืม
เปลี่ยนว่าผมไปซื้ออยู่ธกส
อืม
เออซื้อไอ้ที่ไอ้เขาเพื่อนเอามาขายนะ
สามถึงห้าปี
ครับสามถึงห้าปีแต่ส่วนมากเปลี่ยนกับมามาเปรียบเทียบซะแล้วเปลี่ยนกับเพิ่นมานี่ เอ้าจากเพื่อเป็นเพื่อแล้วเพราะว่าเปลี่ยนมาปุ๊บนี่เข้าเพิ่นปนปนกว่าเฮาที่เลอะเลยเฮานี่มันมีมันละมีปนทุกปีเลย
คัดเองดีกว่า
คัดเองดีกว่ามาคิดแล้วเนี่ย มีเฮาเฮา
ทีนี้คุณลุงทำนาหวานเนาะ
ครับ
การเตรียมดินนี่เตรียมยังไงบ้าง
การเตรียมดินพอเกี่ยวเขาแล้วปุ๊บ ไถกบต่อฟาง เก็บต่อฟางแล้วคราวนี้กะก่อนที่เฮาละไปว่าน เฮากะบางที่กะ มันเป็นได้ไอ้วัชพืชมันแห้งมันเผือตำริมข้างหน้าเฮาก็จูดถ้ามันงาม แล้วเฮานี่กะไถไว้ประมาณ ตาแดดไว้ประมาณสักสี่ห้ามื้อ แล้วค่อยมาว่านว่านแล้วยัง อันนั้น
แต่
ปั้นแล้วยังว่านแล้วยังอันนั้น
แต่ว่าอันแรกนี่ไถเทื่อแรกนี่คือเกี่ยวปุ๊บไถเลย
ครับ
เขาเอิ้นไถหูดปะ
ไทยหูดไทยดาอันนั้นไทยดาเขาเนี่ยไทยหูดนี่แหละไทยไทยกบต่อเฟืองไว้
อ่าแต่ว่า นี่กบตะเฟืองนี่
ครับ
อ่าเกี่ยวปุ๊บไถเลย
ครับประมาณสี่ห้ามื้อแล้วเอาเลย
เดือนไหนนี่ช่วงเดือน
ประมาณนี้แล้วครับมันผมผมเกี่ยวเข้านี่คือผมละเกี่ยววันที่สิบสามพฤศจิกา
พฤศจิบ่ อ่าอ่า
สิบสาม สิบสี่พฤศจิกาประมาณนั้น หลังจากเกี่ยวแล้วกะประมาณยี่สิบนี่แหละประมาณนี้แหละเข้ากับผมไทยเลย
อ่าไถ ไถแล้วบัดนี้มา
ครับไทยดำนี่ละ
ไอ้ที่เขาเอิ้นไถดำ
ครับไทยแล้วก็วาน
เอ่อแต่
ว่านที่นี่ก็รถเอาเอารถโซสีส้มของนั้นมาปั่น
ของเฮานี่ไถเอารถไถเลยมา
ครับเพราะว่ารถตัวนั้นนะมันดินแข็งมันไถไม่ได้รถน้อยเขาเดินตามมานะมันไถไม่ได้เอ็นไม่ได้เพราะเอ็ดเอ็ดได้กับมันไม่งาม
อ๋อ แสดงว่า แต่ว่าไถครั้งที่สองนี่ไถแล้วก็ปั้นเลย
ครับว่านเถอะก่อนว่านเถอะก่อนการระยะเม็ดเข้าแล้วก็ว่าน
อ๋อ
ว่านแล้วยังแล้วมาปั่นได้นี่
ไถ ไถเสร็จแล้วนี่หว่านหว่านเม็ดก่อน
ครับว่านเม็ด
หว่านเมล็ดก่อนหนึ่งไร่นี่ใช้เมล็ดขนาดใดครับ
ผมนี่เนาะมาเฉลี่ยแบบนี้หน้าหน้าผมเนี่ยสิบสามสิบสองไร่ผมใส่สิบถัง
สิบสองไร่เลยเนาะเออ
สิบถังข้าวเปื้อนี่สิบถังข้าวเปื้อนี่
สิบถังเนาะ
ครับโดยประมาณแล้วกับประมาณสมมติว่าประมาณแปดกิโล
อืม
ต่อไร่ คำมันคำมันไหลแล้วก็เนาะเอาเอาเอาสิบสองไปเอาสิบเอาเอาสิบไปหารสิบสองประมาณนั้นละ
อ่า อ่าแล้วย่ามวานนี่ห่างกันหลายปานใดครับ
ครับ ว่านี่เม้นมันแล้วเขาก็ต้องระยะตีระยะประมาณสักสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นสูงสุดสองเส้นสามเส้นสี่เส้นประมาณโดยโดยประมาณ
หน้าเฮานี่เป็นหน้าดอนหรือหน้าเขตชลประทาน
หน้าน้ำฝน
หน้าน้ำฝนเนาะ
ครับบ่มีโซประทานไม่ได้โซประทานหน้าผม
อืม อืม
เพราะแต่ว่ามันเป็นที่ลุ่มอยู่หน้าผมมันเป็นที่ลุ่มอยู่มันไม่ได้เมียนที่ดอนดอก
เป็นที่ลง ครับ
ครับ
แล้วที่นี่พ่อเอ่อวานแล้วกับปั้นเลย
ปั้นเลย
ปั้นมือนั่นละ
ขับปั้นมือนั้นละเข้าเลย
ใส่รถไถปั้นเลย
ขับจ้างรถไถเขามาเพราะว่ารถสีส้มผมไม่ได้ผมโดนได้ได้ผมเดินเดินตาม
อืม
ผมแล้วไม่ได้มันไม่ได้ไซส์เด้อเพราะว่ามันมันน้อย
เอา ต้องต้องเอารถไถสีส้มเป็นบ่
ครับสีส้มปั้นคันมันรถน้อยแล้วมันละมีง่ามมันละดินมันไม่แตะเพราะว่าดินมันแข็งในดินไม่ในนั้น
เออ การปั้นนี่เฮ็ดให้เป็นหยังครับ
เพื่อทำมันแตะให้มันละเอียด
อ๋อ
นะฮะนี่ก็มันก็กบกบเม็ดเขา
ละเอียด ผมไม่ได้เข้า
ครับ
อืม
กบเม็ดเขานี่ ขันมันแดดดีๆในประมาณสักสี่ห้าวันห้าหกมื้ออ้อ
ออกแล้วบ่
ครับอ้อเริ่มอ้อแล้วครับว่าเออ
อ๋อ
ขันมันเดินเอาเอาแดดเอาเอามันละอ้อได้เขานี่
ไอ้ ตรงหน้าเฮานี่มันมีน้ำบ่นี่
ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยมันต้องแห้งได้
แห้งบ่
ครับ
บ่ได้หว่านแบบมีน้ำบ่
ผมไม่ได้ว่านในไอ้หน้าหน้าตุ่มผมว่านหน้าแห้ง
โอ้หน้าแห้งนะ
ครับแห้งเลย
โอ้ ต้องมีฝนลงมาตัวนี้มันจังสีนั่นบ่
ครับโบยขันไม่ได้ฝนก็เอาไม่ได้ฝนก็เอาแต่ว่าเออมันแห้งซะก่อน
อืม
หน้านี่หน้าทั้งบ้านผมนี่เฉพาะผมเอ็ดนี่มันต้องแห้งเลยมันยังออกหักขันมันตม้นี่มันมีใครจะออกกระดอ
โอ ครับ
ครับเพราะว่าขันฝนตกดูแห้งไม่ออก
โอ้
ครับขันแม่นตัวนี้เนี่ยมันออกงามเสมอเลย
พอลุงวานแล้วนี่ มีการดูแลยังไงต่อไปครับ
การดูเลขอะคือ ป้าไว้ฮั่นก็คือวัชพืชนี่แล้วเขาก็ไปดูแลหญ้า
อ่า
มันมีได้อ้อนี่ขันมันอ้อหญ้าเรียบร้อยขันฝนตกมาเนาะ
อืม
ประมาณทัก เก้าเส้นสิบเส้นเขาก็ขันได้น้ำเขาก็คอยอัดน้ำมือมันหืนมา
เอาน้ำ
ครับมันละได้
เป่งน้ำเข้าไป
ครับเป็นน้ำขันมันได้น้ำมาขันไม่ได้น้ำเขาต้องล่อน้ำฟ้ากะคือมันตกมาเขาก็ อัดทางน้ำไว้เพื่อมันทยอยทยอยทยอยขึ้นไป
แสดงว่า น้ำนี่ได้ได้แห้งแห้งได้แห้งดี
ครับขันมันขันมันออกขันมันออกขนาดนี้แล้วนี่
อืม
เสมอมันจะเท่าจะได้น้ำแหละสิบเส้นขึ้นไปแล้วเอาน้ำเถอะล่ะ
ระดับน้ำมีกำหนดว่าว่าบ่ห้ามเกินฝ่ามือหรือหยัง
ครับอันสิบเส้นนี่เท่ากับ ขันมันได้กับพ่อจูจูจะจ้าประมาณทักสี่สามสี่นิ้วนี่ละเท่ากับเอารุนไปเพราะว่าเฮ้ยมันโทมวัชพืชเดี๋ยวเขายำยานี่เกิดยันยาหึนนี่ขันมันหึงแล้วยาหึนแล้วนี่ มันละไม่ได้ผลก็ผลก็ได้ผลน้อยแต่ก็เท่ากับมันก็มันเป็นภาระของของเฮาอีกต่างหาก
แสดงว่าน้ำที่เฮาเฮ็ดนี่ส่วนใหญ่ก็คือปล่อยมาเป็นน้ำฝนธรรมชาติ
ครับขันได้น้ำคลองนี่แห้งสบายแล้วอันนี้มันเงี้ยเพราะว่ามันมีเฮาล่อน้ำฟ้านั่นละ
แต่นี่บ่มีน้ำคลองเลย
ครับบ่มีเลยไม่เคยเห็นแต่เถอะ
แสดงว่าเป็นการพิสูจน์ว่าเฮ็ดน้ำฝนนี่แห้ง
ครับ
เข้ากันดี
ครับคำมันได้น้ำฝนมาโดยตามทื่อต้องตามฤดูกาลที่เฮากำหนดไว้นั้นโอ้ยที่สุดเลยครับ
อืมบ่จำเป็นต้องเป็นคลอง
ครับคันหน้านี่เข้านี่ คันได้น้ำแบบนั้นนี่เนาะ คันว่านห้างนี่มันเลยไม่ดีนะครับผมนะคันว่านที่นี่มันละต้นเข้านี่เฮารักษาไว้แล้วนี่ต้นมันทอนี่กอยทอนี่มือนี่ โห่งนึงนี่โอ้ยเยอะว่าผมมาเห็นหัวหน้าหน้าผมตอนมันตอนมันออกโห่งนะ
ให้ว่านที่ที่มันบ่
ครับว่านที่แต่มีแม้นได้ว่านที่จนว่าชิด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 อันว่านประมาณสามเส้นห้าเส้นเจ็ดเส้นแล้วแต่มันก็มันก็มีเสมอถดสไปนะครับประมาณนั้น
พอ พอว่านแล้วแล้วนี่ ดูแลอย่างอื่นอีกบ่นอกจากหญ้าหญ้านี่เขาถอนเอาแม่นบ่
ถอดเอาไม่ได้จางวัชพืชนี่
เออ
ถอดเอาเลยผมไม่ได้ฉีดยมฉีดยา
ถอนเอาเลยเนาะ แสดงว่าหญ้าบ่หลายตัวนี้
ครับยามีหลายกันเนาะวัวัชพืชนี่ผมไม่ได้ใช้ยาเลย
ใส่ชีวภาพบ่
ใช้อยู่
เซ็ตอหย่างแนวชีวภาพ
ชีวภาพนี่คือมันเป็นเรื่องนี้สมัยนั้นแต่หน้าว่านนี่ผมไม่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เลย
ครับ
อืม
ใช้ปุ๋ยธรรมดา
ที่ว่าได้รางวัลนี่บ่ได้ใส่เลย
ใช้ ใช้เฉพาะหน้าหน้าดำปตะก้อนนี่ผมละ
อืม
ผมเป็นประธานในกลุ่มนี้เนาะกลุ่มปุ๋ย ของเอสเอ็มแอลนี่
ปุ๋ยชีวภาพนี่บ่
ครับอยู่ตรงผือแล้วกับอยู่อยู่ตำบลได้อยู่ไอ้ของตำบลกับผมเป็นกรรมการน้ำเพิ่น ก็ตั้งปีเท่าเลิศแล้วปีสมัย โล่งปุ๋ยไอ้
เอ่อ
ชีวภาพอันนี้เนี่ยมันของ เอส เอ็ม แอล
แสดงว่าหน้าวานที่เฮาได้เมล็ดที่ดีๆเนี่ย
ครับ
เฮาดูแลยังไงแน่ใส่ปุ๋ยหยังแน่
ใส่ปุ๋ยธรรมดานี่ก็ปุ๋ยมันก็มันไม่ได้ใส่เท่าเลือหน้าดินมันกะมันงามอยู่แล้วเพราะแต่ก้อนแต่ก้อน
อ่า
ผมในเสื้อชีวภาพนี่
อืม
ห้าสิบหรือ แปดสิบกิโลต่อไร่สมัย
อืม
หลังๆจะหันนะหน้าผมแล้วมันปั๊บใดล่ะ
อ่าอ่า
ครับมันปั๊บใดล่ะ แต่ก้อนนี่ก็ไม่มีงามก็นอนที่ผมเอ็ดเอาเองเด้ชีวภาพสมัยนั้น
แสดงว่าใส่ได้กี่
ครับ
แต่ตอนนี้บ่ได้ใส่ได้บ่
สองปีมาสามปีมาไม่ไม่ได้ใส่
บ่ใส่เลย
ครับเพราะว่าผมกับย่าหลานของผมไม่ได้เอ็ด
โอ้บ่ได้
แต่ก้อนนี่
แต่แต่ใส่ก่อนหน้านี่สองสามปีที่แล้ว
โอ้แต่ก้อนหน้านั้นนี่ประมาณร้อย ร้อยกว่ากิโลต่อไร่ผมเสือนะสมัยตะเก่าผมไม่ได้เกิดไม่ได้ใส่เลยปุ๋ยเอ
โอ้แสดงว่า สิบอกว่ามันเป็นผลมาจาก
ครับ
ข้าวนุ่นบ่
ครับมันมันมันได้ได้ผลมาแต่ผมเสื้อประมาณสักเจ็ดแปดปี
อืม ใส่เป็นไปดีย้อนหลังไป
เสื้อก้อนนั้นนะครับครับเจ็ดแปดปีย้อนหลังมาจนพวกผมเสื้อลายดีเลยผม
ครับที่นี่
แล้วก็น้ำมักผมก็เอ็ดเอาเอง
คุณลุงอยากเอ่อมีปุ๋ยสิใส่ช่วงไหนนะสิใส่
ปุ๋ยนี่ปุ๋ยสูงกะ ตอนแรกๆเนี่ยเฮาเสื้อน้อยๆนะครับตอนวันนั้น
ตอนไหน
ปั๊บก็ไอ้ไอ้ไอ้นี่เนี่ยมิถุนากรกฎานี่เฮาก็ค่อยๆโรยไปธรรมดา
เออ ตอนนี้ ต้นมันฮอตส่ำใดแล้วมิถุนากรกฎาคมประมาณจักเส้น
โอ้ยมันยาวเติบแล้วมันสามสิบเส้นเลย
ยาวแล้วเนาะ สามสิบเส้นแล้ว
แต่ว่าปีนี้เนี่ยพลาดเลย
เออ
พลาดแล้วปีนี้เพราะว่าฝนมันลงแล้ว
เออ
ตอนนี้เห็ดหน้าตมเดียวนี่กำลังเห็ดอยู่หน้าตม
อ๋อแต่ปีที่แล้วนี่ ไถก่อน
ครับ
คือลุงกำลังจะบอกว่าให้เฮ็ดหน้าวานนี่วานตอนดิน ดินยังบ่มีน้ำนี่ดีเลย
ดินแห้งเลยแห้งเลยครับดินแห้งเลยครับแห้งเท่าเลยแห้งดี
แห้งเลยแห้งดี โอ้
ครับ
ปุ๋ยนี่เริ่มใส่ตั้งแต่สามสิบเซน
ครับ
เออ
แต่ว่าส่วนมากมันหน้าผมเลยผมเฮ็ดเฉพาะจำกัดเนาะหน้าสิบสองไร่ผมเซ็แค่แค่สองถุง
ใส่หยังใส่ปุ๋ยหยัง
รอบแรกรอบ ปุ๋ยสิบ สิบหกสิบหกแปดเท่านี้ละ
สิบหกสิบหกแปด
ครับ
ใส่ส่ำไหนสิบสองไร่นี่ใส่ยังไง
ใส่ ก็คือว่าเนี่ยแหละสองถุงนี่
สองถุง เฉลี่ย
เฉลี่ยแล้วนี่
ว่านเอาบ่
ร้อยร้อยร้อยกิโลนี่มันหมอร้อยกิโลนี่ว่านเอาเองนะ
อ่า อ่าว่านเอา
ผมต้องเฮ็ดให้มันละเอียดที่สุดค่อยๆว่านสิบสองไร่ธรรมดามันมันว่านมีแล้วได้
เอา ค่อยๆว่านค่อยๆว่านไป
ในมันว่านมีโถได้คันคันคันเจอวิเพียนน่ะ
เออ เออ
เอาต้องซักลักไปเอาตรง ทอเหลือสักประมาณสิบกิโล
ครับ
แปดเจ็ดแปดกิโลต่อไหลมันไม่ได้หลายได้คันแม่นอันไหน คันเท่าเจอฮ้อนเนี่ยเอ็ดถ้าว่านถึงมันถ้าว่านถึงมันโถนี่มันมีพ่อสามไหลมันก็หมดอันนี้ว่านให้มัน
ไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆใช้เวลาโดนบันไดนี่สิบสองไร่นี่
ว่านให้มันทั่วไม่ใช่ว่านให้มันแล้ว ครับไปไปแล้วเจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ โอ้ยมืดผมนี่เอาแต่เสาจนเกือบผมได้ประมาณห้าโมงแรงผมนี้
อ๋อ มือเดียวแล้วอยู่
แล้วยุแต่ว่าห้าโมงแรงผมนี้
แต่ต้องละเอียดเนาะ
ครับเอาใจเนี่ย
หลังจากนั้นใส่ปุ๋ยยังอีก
หลังจากหันกะ เสื้อสิบห้าสิบห้านี่ละแต่ว่ามันผสมอยู่
ผสมกับหยัง
ผสมผสมกับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์
อ่าช่วงไหนใส่บัดนี้
ผมละซื้อนี่ ประมาณ กันยา
กันยา
กันยายี่สิบ
เอ่อยี่สิบไปเนาะ
ยี่สิบขึ้นไปแล้วเออประมาณยี่สิบนี่ ยี่สิบ
เขานี่สูงประมาณส่ำไหน
เข้านี่บาง
ยังบ่ตั้งท้องเนาะ
อย่าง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 ก้อนตั้งท้องยี่สิบมือสามสิบมือประมาณนั้น
อ๋อใส่เพื่อหยังรอบสองนี่
ใส่เพื่อให้มัน ได้เลี้ยงต้นแล้วก็เลี้ยงมะมันได้อันนั้นเดี๋ยวมันไปกินแล้วก็ได้เลี้ยงมะมันพอดีตอนนั้นแล้วเขาเฮานี่มันละ กินแล้วกินปุ๋ยแล้วทีนี้มันกับบำรุงบำรุงต้นบำรุงท้องแล้วฮะนี่คือคนเท่านี้ละ
รอบนี้ รอบนี้บำรุงท้อง
ครับ
แต่ว่าตอนตั้งท้องนี่บ่ต้องใส่บ่หรือใส่อีก
บางคนก็ใส่แต่ผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้เสื้อเพิ่มผมนะ
เอา ใส่ก่อนตั้งท้องยี่สิบมื้อ
ครับ
อันนั้นเนี่ยพอแล้ว
ครับ ประมาณนั้น
มีหลังจากที่เขาตั้งท้อง เอ่อออกร่วงนี่ใส่หยังอีกบ่บัดนี้
ผมไม่ได้ใส่เพื่อเลยนะครับ
หมดแล้ว
เมื่อแล้วครับ
ใส่สองเที่ยว
ครับ
เที่ยวสามสิบเส้นกับเที่ยวก่อนตั้งท้องยี่สิบมื้อ
ครับครับ
แล้วแล้ว
ครับเฉพาะของผมเลย
เอาของลุงที่ว่าได้มา
ครับอืมผมผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อเลย
ที่นี่ดูแลยังอีกมั้ยดูแล
ดูแลผลหรือดูแลน้ำ
น้ำเฮ็ดยังไง
การน้ำนี่สำคัญที่สุดหัวหน้า
อ้าวดูแลจังไดครับ
น้ำนี่ ตั้งแต่ตั้งท้อหรือว่าเฮาตั้งแต่ว่านน้ำมันมันแล้วนี่เนาะเฮาไม่เฮาเกินสามสิบเซนลงมาสามสิบเซนลงมาเหรอวะ ขันมันขันมันน้ำย่ำน้ำหลายๆเฮาก็ต้องไล่ให้มันออกไปปล่อยให้มันออกไปให้มันเหลืออยู่ประมาณ
อย่าให้มันหลาย
ครับ
ฝ่ามือหนึ่งบ่
ครับ
ได้บ่ฝ่ามือหนึ่ง
ยี่สิบเซน
เอายี่สิบเส้นเนาะ
ครับยี่สิบเซนยี่สิบห้าเซนสูงสุดมันก็หน้ามันก็มันมันก็มีเสมอเนาะ
บ่ เอาเอาจังซี่บ่ควรเกินยี่สิบห้าเส้น
ครับ
แล้วก็หามันหน่อยไปก็บ่ค่อยดีปานใด
น้อยดีนะมันไม่ดีน้อยนะขันต่ำก็หันนะต่ำก็หันนี่มัน
อ่า ถ้าได้ยี่สิบห้าเส้นจะดีมาก
ครับ
อืม
เพราะว่าเฮือแสงแดดเธอมันส่องลงไปมันหอดหะมันมันยัง
อ๋อครับ
ตามที่เขาผมที่เคยเห็นมันยังไม่เกิดเชื้อโรคครับผมบางคนหนึ่ง
แสดงว่า ตั้งแต่ข้าวตั้งทองนี่ดูแลให้มันหรือว่าตั้งแต่ตั้งแต่ปลูกเที่ยวแรกเลย
ตั้งแต่ปลูกที่แรกเลยแหละที่แรกเลย
รักษายี่สิบห้าเส้นมาตลอด
ครับเพราะว่าพอมันได้พอมันได้จังหวะพอดีเนี่ยเข้ากับขยับเพื่อได้นำนี่
สิดีมาก อ่า
กานี่เนาะเข้าให้ประมาณสิบห้าเส้นเขาก็เอาประมาณห้าเส้นสิบเส้นย้ำลงไปเลยจนกว่ามันละขนาด
อ๋อขึ้นที่ระดับต้นมัน
ครับครับต้องเบิ่งในนั้น
ต้นน้อยก็ให้มันน้อย
ครับ
เอ่อถ้าจะเทียบปริมาณ จากต้นนี่มากกัน
ครับ
ให้มันให้มันเหนือเหนือเหนือพื้นดินมาก
ครับ ครับมันมันเหนือลากขึ้นมาประมาณสักสิบเส้นห้าเส้นไปเรื่อยๆเขาต้องดูแล
แล้วก็ให้มันเห็นเห็นแสงแดด
ครับ
เห็นดิน
ครับ
เพื่อให้แสงแดดถึงดิน
ครับ
นี่คือระยะกะของของคุณลุงเนาะ
ครับครับ ระยะการที่ผมเคย
สรุป มันต้นใหญ่เต็มที่นี่ประมาณยี่สิบห้าเส้นนี่กำลังดี
ดีครับกำลังดีเลยยี่สิบห้าเซน
บัดท่านี่วานเดือนไหนนะฮะวานเดือนพฤษภาป่ะ
ว่านนี่ มันก็มันมันต้องมันมันต้องเอาแต่เหตุการณ์บางที่ปะขันมันฝนตกนี่เนาะเขาต้องว่านก่อนขันวนมีตกนี่ประมาณเดือนเมษาดิเอาเลย
วานเดือนพฤษภาบ่ วานก่อนฝนตก
ครับ
เกี่ยวเดี๋ยวบัดนี้
เกี้ยวนี่พฤศจิกา
พฤศจิกาเบิ่งยังไง
ตั้งแต่สิบตั้งแต่สิบ
เบิ่งยังไงเขาสิพร้อมเกี่ยวแล้วเบิ่งยังไง
มันกะ เฮากับเบิ่งโห่งมันเบื่อมัน
อ่า
ขันมันแก้จัดเนี่ยมันไม่ดีได้ขันฮอดวันที่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดขึ้นไปนี่เข้าหอมมะลินี่มันเลยไม่ดี
เออ เออเออเบิ่งยังไงเบิ่งยังไง
มันล่นมันล่นมันล่น
ลุงเบิ่งยังไง
เบิ่งว่าหนึ่งนี่เข้ามาแล้วพอเกี่ยวว่า มันแดงมันสุก
เหลือง
ครับมันครับมัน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 สุกเหลือง
แต่ แต่แต่บ่ให้มันสุกทั้งหมด
ครับ
สุกบ้าง
ครับ เข้านี่มันละสุกค่าค่ากลางห้องมันไปผี
อ่า
ขันตัวที่มันมันละไม่สุกได้เพราะมันเป็นมันมันเป็นเข้ามากลางเป็นเข้ารีบ
อ่า แสดงว่าสุกจักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่พร้อมแล้ว
ครับ ครับพร้อมแล้ว
เอ่ออย่าให้มันสุกหมด
โอ้ยสุกลงไม่ได้
สุกหมดนี่มันสิแก่
ครับแก้หลายมันเกี้ยวแล้วมันล่น
เบิ่งอันนี้นี่ว่าไอ้เบิ่งเบิ่งใบใบที่มันเกี่ยวก็ติดร่วงบ่
ใบวี่มันน่ะธรรมดาเขาต้องเบิ่งซะก่อนว่าเมื่อวี่มันต้องห้าวขนาดนี้ห้าวขนาดนี้ถ้ามันห้าวเลิกๆเข้าไปนี่แสดงว่าเข้านี่ก็แก่จัดไม่ได้
อ่า อ๋อให้มันให้มันแห้งแห้งแห้งประมาณกลางๆห้าเส้นถึงเจ็ดเส้นนี่พอแล้ว
ประมาณสักห้าเส้นหรือเจ็ดเส้นนี่ก็ได้การแล้ว ครับสุด
อย่างอื่นดิ
ขนาดนั้นละ อย่างอื่นนี่ก็
ฝนบ่
ฮะ
ฝน
ฝนนี่โอ้ยฝนนี่ครับมันเท่ากับฝนตกเข้าก็มีนั่นละ
ฝนตกจะฝ่าเกี่ยว
จะเฝ้าเกี่ยวแต่ว่าคำมันตกแล้วนี่เกี่ยวแล้วนี่กะ
เฮ็ดจังไดสามแดด
สามแดดสามแดดสามแดดกูเลยหมันเลย
สามแดดมัดเลยเกี่ยวเอง
ครับ เกี่ยวเอง
เกี่ยวเองแล้วก็นวดเอง
นวดเอง
ตีเองเนาะ
ครับ
นี่คือผลเอ่อเขาเรียกว่าผลของการเฮ็ดเองมันเถอะ
เฮ็ดเองครับผม
ใส่แต่เครื่องจักรการไถกับปั่นเท่านั้น
ครับไทยเดี๋ยวมันเฮาครับมันเฮามันเฮาซอยไม่ได้อันนี้นะ
อย่างอื่นเฮ็ดเองหมด
ครับเฮ็ดเองวัด
ปุ๋ยก็ใส่สองเที่ยว
เสียงสองเที่ยวครับ
ระดับน้ำก็
ต้องต้องต้อง
เบิ่งให้มันพอมี
ต้องต้องระดับระดับขั้นแรกเลยน้ำนี่เพราะว่าเขาได้น้ำปุ๊บมาเสิร์ฟเลยมันบอก
อ๋อ
เขาก็ระยับระยับขึ้นไปเข้าสู่เขาก็ค่อยค่อยค่อยมีแม้ว่าปุ๊บเธอเดียวนะไม่ได้มันท่วมยอดมันกะเอเธอมัน ต้นมันก็น้อยต้นมันก็รีบขึ้นไป
ครับ สิบสองไร่นี่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับปีที่แล้ว
ผลผลิตนี่ผมคิดว่านี่ผมติดที่แต่ตะก้อนผมเป็นหน้าวานได้เป็นหน้าดำเนาะผมเอ็ดนี่ประมาณ
อ่า อันนั้นหน้าดำเนาะ
ตอนนั้นตอนตอนก้อนหน้านั้นนี่หน้าหน้าดำนี่ผม
ไม่ไม่ ได้เท่าไหร่สิบสองไร่
ผมผมฟาดเอาฝนฟาดเอาได้แค่ห้าสิบถังต่อไหล
ห้าสิบถังต่อไร่
แต่ว่าหน้าว่านปีที่แล้วมานี่ประมาณเจ็ดสิบห้าถัง
เจ็ดสิบห้าถังต่อไร่
ครับ
โอ้สูงขึ้น
สูงครับ
อืม
ผมว่ารายได้มันดีกว่าหน้าหน้าดำครับ
ดีกว่า ลดต้นทุน
ลดลดต้นทุนเพราะว่ากาเขาก็ไม่ได้จ้างลก ถอนกาเขาก็ไม่ได้ถอน
ปีที่แล้วนี่เบิดเงินไปเท่าไหร่ค่าเฮ็ดหน้านี่
แต่มัน
เอาประมาณเบิ่ง
ประมาณสี่หมื่น
สี่หมื่น
ครับ
ได้ขึ้นมาเดี๋ยวบัดนี้
ขึ้นมากกับผมขายขายเหมือนได้ประมาณแสนสี่แสนห้านี่แหละ
ขายหมดบ่นี่ โอ้แสนได้ทั้งหมดจักจักถังทั้งหมดสิบสองไร่
สิบสองอันนี้ก็ได้ประมาณเจ็ดตันกว่า
เจ็ดตัน
ครับเกือบแปดตันพอละ
เพราะว่าได้ไร่ละไร่ละเจ็ดสิบถังเนาะ
ครับตีเอาประมาณเจ็ดสิบถัง
เจ็ดสิบถัง เจ็ดสิบถังปลายเนาะ
ครับ
แล้วก็คูณสิบสองไร่ไป
ครับ
เจ็ดตันเกือบแปดตัน
ครับ
โอ้ถือว่าเป็น
ดีที่สุดเลยครับ
เป็นเรื่องที่ดีที่สุดปีนี้เริ่มเลี้ยงครับนี่
เริ่มแล้วแต่มันมันว่านเธอนึงแหละ
วางเลี้ยงนี่
ฝนตกแล้วอันนี้แหละมันเข้ามีอ้องอเลยมันหนาว
อ๋อก็เนาถึงน้ำเนาะถึงน้ำเนาะ
ฝนมันตกถูฝนมันมันตกหลายโพดไม่ได้โอกาสเลย
แสดงว่า แสดงว่าช่วงช่วงนี้น้ำต้องบ่หลายเนาะ
ครับฝนตกตั้งแต่วันที่สอง
อืม
พฤษภานี่ ตกมากระทั่งนี้ไม่ได้หยุดจากเธอเลยเข้าเลยไม่ไม่ได้โอกาสออกเลย
สิวิวานนี่ยามใดบัดนี้
ว่านอยู่เดี๋ยวนี้ ว่านอยู่ว่านไอเอหน้าหน้าตมและเอหน้าตม
วานอยู่บ่ หอยหน้าตม
ครับ
อันอันมองเก้านี่บ่
ครับมองเก้านี่นะ
แต่ว่าน้ำมันหลาย
แต่ว่าน้ำนี่น่าหลายผมว่าไอ้หน้าตมแล้วก็เลยเป้งน้ำคือมันคือนี่ฮานานี่นะ
ต้องเป่งน้ำออกเป่งน้ำออกจังบานบ่
ครับ ว่านแต่ก่อนยังเป่งออก แสเขามาแสเขาไอ้คืนหนึ่ง
อ๋อ เฮ็ดคือจังยามเฮาเฮาหว่านต้นกล้าเนาะหว่านกล้าเนาะ
ครับคล้ายๆกับต้นกานั่นแหละ
หว่านกล้าเนาะ
ครับคล้ายๆกับว่านกานั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเฮาแค่คืนเดียว
เออยามเฮาแซ่นี่เฮาแซ่เป็นหยังคือคืนเดียวคือบ่สองคืนคือหยัง
มันเป็นแนวนี้ก็เลยมีแสหลายเนี่ยเพราะว่ามันมีคือกาเนี่ย
อืม
อันนี้เฮาแสว่าเข้าละเป้งน้ำเมื่อมันไวๆดิเป้งมาไม่เอาในห้องกาว่ามันได้โอกาสมันต่างตึงอยู่นะฮันแด่
เอ่ออัน
คันมันคันคือกาเนี่ยมันแสสองคืนเนี่ย
อันนี้ผู้ใดบอกหรือว่าลองเอง
เองเอเอเองไปเบิ้ลเลยครับเรื่องมัน
แต่ว่าปีที่แล้วนี่บ่ต้องบ่ต้องแช่น้ำเลยหว่านเลย
บ่มีต้องแทนน้ำแต่ว่าเข้านี่ผมต้องฟัดแต่ก่อนก้อนนั่นนะผมต้องฟัดฟัดเข้าครับฟัด
คัดดีๆซะก่อน
ฟัดเอาดงฟัดว่าฟัด
เอาเอาที่เมล็ดดีๆ
ครับเอาเม็ดดีดีเลย
แสดงว่าหาลุงเสียได้นี่เอาแบบปีที่แล้วนี่ดีที่สุดเป็นบ่
ครับบีแบบนั้นดีที่สุด
หว่านก่อนฝน
ครับ
แล้วก็ให้ดินแห้งๆแสดงว่าเคล็ดลับของลุงคือหนึ่งคัดเมล็ด
ครับดินแห้งๆในบ้านก้อนฝนดีที่สุด ขัดเมล็ด
หนึ่งคัดเมล็ดสองดูแลด้วยตัวเอง
ครับ
สามระดับน้ำให้
ครับ
ให้พอเพียง
ครับ
อย่าให้ขาดอย่าให้เกิน
อย่าให้ขาดอย่าให้เกิน
เออ
คันฝนตกย่ามันฝนตกมันก็สูงสูงก็จริงอยู่แต่มือสองมือเขาก็เป่งออกไปก็เพื่อมันอยู่ระดับนั้น
สี่การบำรุงดิน
ครับการบำรุงดิน ดีที่สุด
บำรุงดิน
ครับ
ใช้ปุ๋ยบ้าง
ครับใส่ปุ๋ยแต่ว่าใส่น้อยเนี่ยผมไม่ได้ใส่หลายเพราะว่าหน้าผมมัน มันได้เนื้อไอ้ไอ้นั้นเลยเนี่ยมันเนื้อปุ๋ยเนื้อชีวภาพ
คิดว่าจะลองลดดูไหม ลดเคมี
ครับ ครับโอ้มันลดอยู่แล้วครับเคมีลดอยู่แล้ว
เออ ไม่หมายถึงว่าณวันหนึ่งจะกลายเป็นเคมีศูนย์
ครับ
จะลองดูไหม หรือว่าไม่กล้าหรือว่า
โอ้คันลดไม่ได้ดอก
บ่ได้มา
แต่ว่าอัน ตอนเป็นมะนี่
อืม
เข้านี่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
อืม
คันเฮาละเอาแต่ชีวภาพเนี่ยมันได้อยู่ต้นลำแต่ว่าเรื่องมะนี่ เพได้
ต้องให้มันบ้าง
ครับต้อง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 เซิร์ฟที่ไอไอเคมีนำ
แต่อย่าให้เยอะ
ครับมีเยอะ
เออ
เฮาซื้อตอนมันไหลออกในตอนก่อนออกยี่สิบหรือ ยี่สิบห้าวันเฮาต้องเอาตัวนี้ละมาเป็นหลักแต่คือทิมมันทิมไม่ได้
อืม
ทิมมันชีวภาพเลยไอ้ทิมไอ้เคมีนี่ทิมไม่ได้
การดูแลนี่แสดงว่าลุงก็ต้องพอมันขึ้นต้นทุกลุงก็ไปนาทุกวันใช่ไหม
ไปหน้าตุ้มือเสาแมลง
มันดูแลใช่ไหม
ครับต้องเรื่องวัชพืชดีที่สุด
มันเดิน
ครับ
มันเดินมันดู
ครับ
ดูถ้าอันไหนแปลกแยกเอาออก
เอาออก
เอ่อตลอดเวลาสรุป
ครับ พอเขาอ้อโล่งปุ๊บตาเฮานี่ไปเล็บนี่ไปเลาะน้ำนี่เฮาต้องเบิ่งตลอดเพราะว่าเขานี่มันอ้อนี่เฮาก็ต้องหูจักว่าเข้าพันนั้นพันนี้มาปนเฮาก็ต้องถอนตลอด
สรุปเริ่มทำนาปีที่แล้วคือเมษา
ครับ
ปลายเมษาบ่
ครับ
ปลายเมษาเสร็จ เสร็จแล้วทีนี้เกี่ยวปีที่แล้วเกี่ยวพฤษภา
ครับ
บ้านนา
พฤษภาวันที่
อยู่ในแค่ความ
สิบ
สิบนี่เนาะ
หลัง
รวมระยะเวลานี่ก็นี่คือ
วันพรุ่งจะเป็นเช่นใด
คือระยะเวลาในการทำนา
ก็ไม่เป็นไรเรายัง
ครับในการทำนา
ขอบคุณครับลุง
คร
รอสิ่
ครับ
ับ
งที่ดีที่หวังว่าจะคืนมา ดีใจได้รู้ได้ทำเปื้อนโคลนก็ขำกันดีต้นกล้าหน่อยน้อยนุ่มดีในมือพวกเรา อดีตอาจเลยล่วงไปแต่ไม่เป็นไรใจเรายังเปี่ยมความหวังไม่เหงาขอให้เรารู้ทัน นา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  นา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  นานานา